สวัสดีครับ ผมมิตรโมชดารานะครับ หลายคนรู้จักใน AKA ฟิต มิตร ด้ามนะครับ วันนี้มาปลูกผมที่ Absolute Hair Clinic นะครับ ก็ตอนแรกมีเพื่อนๆรุ่นพี่ศิลปินทุกคนยืนยันการันตีว่าให้มาทำที่นี่นะครับกับคุณหมอนะครับ ก็ได้เข้ามาปรึกษาพูดคุยกับคุณหมอ ดูข้อมูลอะไรต่างๆ ศึกษามาแล้วก็รู้สึกเชื่อใจมั่นใจในคุณหมอ ก็เลยตัดสินใจเข้ามารับการปลูกผมที่นี่นะครับ ช่วงแรกมี ต้องเจ็บแน่ๆ เพราะ <laughs> ผมคิดนะว่าต้องเจ็บแน่ๆ เพราะว่ามันเป็นการย้ายเซลล์ผมเข้ามาปักในหัวเราอะไรเงี้ย ปรากฏว่าวันที่ทำจริงๆก็ ที่นี่ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างอย่างดี ทีมงานดูแลอย่างดีนะครับ แล้วก็มียาชากับยานอนหลับให้เรานะครับผมก็ ขั้นตอนการปลูกในห้องคุณหมอดูแลประกบติดตลอดเวลานะครับ ดูแลดีมาก นะครับ แล้วก็เป็นงานเหมือนกับเป็นงานฝีมือเย็บปักถักร้อยที่เขาประณีตมากๆครับ ไม่ได้ทำชุ่ยๆนะครับ แล้วก็ออกมาเนี่ยรู้สึกว่า ด้วยยาชาด้วยอะไรต่างๆมันผมไม่ได้รู้สึกเจ็บอย่างที่ผมคิดอะเหมือนหัวมันก็ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่อง การกระแทก อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วครับมีความระวังไหน ผมเอง ยอมรับผมเซอร์ผมไปกระแทกตรงหน้าผากตรงนี้นิดนึงก็แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับ คุณหมอบอกว่ากราฟยังไม่หลุด ก็ต้องมี ดูการดูแลตัวเองสูงระดับหนึ่งในการห้ามกระแทก กับสิ่งของนะครับ แล้วก็จนมาถึงวันนี้ก็ มาเป็นการเปิดล้างแผลวันแรกนะครับ ก็ล้างแผลอย่าง นุ่มนวลพนักงานทุกคนดูแลดีมาก แล้วก็คุณหมอมาตรวจเช็คอีกรอบว่า แผลแต่ละที่ คือเขาใช้แว่นแบบแว่นซูมดูเลยที่เป็นแว่นเป็นเลนส์ซูมละเอียดทุกจุดเลยครับว่าแต่ละกราฟโอเคไหมตรวจละเอียดมากครับ ตรวจดูดีมากครับ ประทับใจในการดูแลผมที่นี่มากครับ